วันนี้เราอยู่กันที่คอนโด XT เอกมัยหนึ่งในคอนโดแบรนด์ XT จากแสนสิริที่เขาชูจุดเด่นในเรื่องของความเป็นไลฟ์สไตล์คอนโดมิเนียมใจกลางเอกมัย ซึ่งวันนี้เนี่ยตึกของเขาสร้างเสร็จพร้อมที่จะเข้าอยู่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าคอนโดที่เป็นไลฟ์สไตล์ใจกลางเอกมัยเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอเท้าความเล่าไปถึงตัวแบรนด์ XT เล็กน้อยทุกคน ตัวแบรนด์ XT เนี่ยแสนสิริเขาตั้งใจที่จะทำให้เป็นคอนโดมิเนียมที่ชูในจุดเด่นของเรื่องไลฟ์สไตล์เป็นหลักเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไลฟ์สไตล์เอกมัยตัวนี้ หรือว่าไลฟ์สไตล์ตัวพญาไทหรือว่าห้วยขวาง ซึ่งพอพูดถึงความเป็นไลฟ์สไตล์ของกรุงเทพเนี่ยก็จะหนีไม่พ้นทำเลเหล่านี้แน่นอน โดยทำเลของตัว XT เอกมัยทุกคนจะตั้งอยู่บริเวณกลางซอยเอกมัยเลย ตัวโครงการเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับซอยเอกมัย สิบแปด และก็ สิบหก โดยรอบๆโครงการเนี่ยก็จะมีร้านอาหาร แล้วก็มีร้านในรัศมีที่สามารถสั่ง Grab ได้ภายในเวลาไม่กี่สิบนาทีอยู่ด้วย หรือว่าจะสามารถเดินไปตามร้านอาหารชื่อดังของเอกมัยก็ยังได้ทุกคน แต่แหล่งความอุดมสมบูรณ์หลักๆ ของตัวโครงการเนี่ยทุกคนก็จะอยู่บริเวณหน้าซอยเอกมัยเนาะ ก็จะมีบิ๊กซีเอกมัย มีตัวเมเจอร์ หรือก็มีตัวเกตเวย์เอกมัยด้วย ซึ่งจะไปกระจุกอยู่บริเวณหน้าปากซอยที่ห่างออกไปประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรด้วย และนอกจากตัวความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการช้อปปิ้งต่างๆแล้วเนี่ยก็ยังมีโรงพยาบาลด้วยทุกคน โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้กับตัวโครงการเนี่ยคือโรงพยาบาลสุขุมวิทอยู่บริเวณ บี ที เอส เอกมัยเลย ตรงนี้ก็สามารถที่จะเดินทางไปใช้บริการได้อย่างสะดวกเช่นเดียวกัน และนอกจากนี้ทุกคนอย่าลืมว่าตัวซอยเอกมัยเนี่ยเป็นซอยที่คู่ขนานไปกับซอยทองหล่อทุกคน ฉะนั้นมันจะมีซอยที่สามารถเชื่อมต่อไปยังทองหล่อ ซึ่งเป็นแหล่งไลฟ์สไตล์ที่ขึ้นชื่ออีกแหล่งหนึ่งของกรุงเทพได้อีกด้วย ซึ่งซอยที่สามารถทะลุไปทองหล่อได้ใกล้ที่สุดในทุกคนก็คือซอยเอกมัย ห้า ซึ่งจะทะลุไปออกยังซอยทองหล่อ สิบ ด้วย ทีนี้เนี่ยก็จะเรียกได้ว่าตัว XT เอกมัยทุกคนตอบโจทย์ทั้งไลฟ์สไตล์ชีวิตกลางวันในเรื่องของการช้อปปิ้งร้านอาหารและก็โรงพยาบาล และก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในชีวิตกลางคืนอย่างย่านเอกมัยและก็ทองหล่อด้วย ต่อไปทุกคนต่อจากเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เนี่ยเราไปดูในเรื่องของการเดินทางกันบ้าง อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่าตัวถนนสุขุมวิทเนี่ยถ้าเกิดว่าเราขับรถออกไปทางตัวปากซอยเอกมัยเนี่ยทุกคน ตัวโครงการเนี่ยจะห่างจากถนนสุขุมวิทประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร นั่นก็แปลว่าตัวโครงการเนี่ยก็จะห่างจากตัว บี ที เอส ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรด้วย แต่ว่าทางโครงการเนี่ยเขามี shuttle bus รับส่งให้นะทุกคนสำหรับการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส เนาะ ส่วนถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวซ้ายจากหน้าโครงการเนี่ยออกไปทางด้านหลังซอยเอกมัยทุกคน มันจะไปเจอกับท่าเรือ ซึ่งเป็นท่าเรือที่อยู่หลังตึกชาญอิสระ สอง ชื่อว่าท่าเรือชาญอิสระทุกคน ตรงนี้ก็เป็นการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะอีกรูปแบบหนึ่งที่สามารถใช้เดินทางได้อย่างสะดวกเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนบุคคลทุกคนอันนี้ต้องบอกตามตรงว่ามันจะค่อนข้างหนาแน่นนิดนึงเนื่องจากว่าคอนโด โครงการ XT เอกมัยเนี่ยตั้งอยู่ใจกลางเมืองมากๆ แต่ว่าเราก็สามารถใช้ถนนเส้นหลักสามารถเดินทางได้ถึง สอง เส้นทางด้วยกันก็คือถนนสุขุมวิทบริเวณปากซอยเอกมัยนะทุกคน แล้วก็ถนนเพชรบุรีบริเวณท้ายซอยเอกมัยทุกคน แล้วก็ตัวซอยเอกมัยเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราขับรถข้ามตัวถนนเพชรบุรีไปเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมต่อกับถนนประดิษฐ์มนูธรรมหรือว่าที่เราเรียกติดปากกันว่าถนนเลียบทางด่วนรามอินทรานั่นแหละทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะขึ้นทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์เชื่อมต่อไปยังทางด่วนพระรามเก้าเพื่อเข้าออกเมืองได้ด้วยเหมือนกันอ่ะโอเค ทุกคนพักเรื่องของทำเลไว้เท่านี้เพราะว่าเราพูดครบมากแล้วจริงๆ ต่อไปเดี๋ยวให้ตินาพาทุกคนไปดูความสวยงามของตัวโครงการกันเลยดีกว่าจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนตินนามาแล้วค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยติ๊ดจะพาทุกคนไปดูตัวโครงการ XT เอกมัยที่สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่กันค่ะ XT เอกมัยเนี่ยเป็นคอนโดมิเนียม high-rise สูง สามสิบแปด ชั้นจำนวน หนึ่ง อาคาร และอาคารจอดรถ เก้า ชั้น หนึ่ง อาคารค่ะ บนพื้นที่ขนาดประมาณ สอง ไร่ มีห้องชุดพักอาศัยทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ยูนิต พร้อมยูนิตร้านค้าอีก หนึ่ง ยูนิต จอดรถได้ทั้งหมด สองร้อยหกสิบหก คัน หรือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็น auto parking สองร้อยห้าสิบเจ็ด คัน และจอดรถแบบปกติ เก้า คันค่ะ โดยตัวโครงการเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่บริเวณทางเข้าเลย ก่อนถึงตัวอาคารเนี่ยเราก็จะเจอกับสวนหย่อมก่อนค่ะ โดยตัวสวนหย่อมเนี่ยบรรยากาศร่มรื่น ลูกบ้านสามารถมาพักผ่อนได้ แถมยังช่วยบังสายตาจากบุคคลภายนอก เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับลูกบ้านอีกด้วย นอกจากนี้เนี่ยพื้นที่สวนตรงนี้เนี่ยยังเป็นทางเดินเท้าเข้าสู่ตัวโครงการอีกด้วยค่ะ เมื่อถัดเข้าไปจากสวนหย่อมเนี่ยเราก็จะเจอกับตัวโครงการนะคะ ซึ่งทางโครงการเนี่ยได้นำเซเว่นอีเลฟเว่นมาลงไว้ให้กับลูกบ้านด้วยค่ะ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นทางเข้าอาคารในส่วนของล็อบบี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครขับรถมาเนี่ยก็จะวนไปด้านหลังก็จะเจอกับ auto parking เนาะ นอกจาก auto parking แล้วเนี่ยก็ยังมี อี วี Charge สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งจะอยู่แยกกับตัวอาคารพักอาศัยค่ะ มีพื้นที่ให้นั่งคอยเป็นสัดส่วน และยังมีพื้นที่สวนให้นั่งเล่นอีกนิดหน่อยบริเวณด้านข้าง และมีส่วนบริการเครื่องซักผ้าและตู้น้ำหยอดเหรียญอยู่ทางด้านหลังเช่นเดียวกันด้วยค่ะ นอกจากนี้ตัวอาคารที่จอดรถเนี่ยด้านบนก็ยังไม่เสียเปล่า มีการทำพื้นที่ส่วนกลางค่อนข้าง active มีทั้งตัวผาจำลอง พื้นที่สีเขียวสำหรับทำกิจกรรม และพื้นที่ทำสวนปลูกผัก เรียกได้ว่าทั้งพักผ่อนทำกิจกรรมและออกกำลังกายอย่างครบครันเลยค่ะ ต่อไปเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อเราเข้ามาถึงด้านในโดยผ่าน Face Scan และ Access Card สำหรับลูกบ้านเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเจอกับส่วนของล็อบบี้และพื้นที่ส่วนกลางก่อน โดยจะประกอบไปด้วยล็อบบี้ Co-sharing Space Workspace Lobby รวมไปถึงห้อง game room และ mail room ด้วย ซึ่งพื้นที่ทั้งหมดในโถงชั้นนี้เนี่ยเพดานจะสูงถึง แปด เมตร และตกแต่งมาอย่างสวยงามมากๆค่ะ นอกจากนี้เนี่ยพื้นที่ส่วนกลางชั้นหนึ่งที่บริเวณนี้ ลูกบ้านจาก XT ห้วยขวางและพญาไทก็สามารถเข้ามาใช้งานได้ และในขณะเดียวกันเนี่ยลูกบ้านจาก XT เอกมัยก็สามารถไปใช้งานที่พื้นที่ส่วนกลางบริเวณนี้ได้ที่ XT อื่น ๆ ด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูพื้นที่ส่วนกลางกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มจากชั้นที่ ยี่สิบห้า กันก่อนเลย บริเวณที่ชั้น ยี่สิบห้า เนี่ยจะเป็นสวนหย่อมที่อยู่ด้านบนค่ะ เอาไว้สำหรับนั่งเล่นพักผ่อนได้ เนื่องจากอาคารจะแบ่งเป็นสอง layer เนาะ ด้านหน้าความสูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ชั้นค่ะ ส่วนอีก layer หนึ่งเนี่ยเราสามารถขึ้นมาได้สูงสุดถึงชั้นที่ สามสิบเจ็ด และชั้นที่ สามสิบแปด เลย และที่ติดยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือส่วนกลางชั้นที่ สามสิบเจ็ด ค่ะโดยในพื้นที่ส่วนกลางชั้น สามสิบเจ็ด จะประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำขนาดโอลิมปิก ห้าสิบ เมตร เปิดรับวิวได้มากถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศา เต็มความกว้างของอาคารด้านทิศเหนือ มาพร้อมกับฟังก์ชัน Hot Bath Jacuzzi ที่สามารถปรับความอุ่นของน้ำเพื่อความผ่อนคลายได้ นอกจากสระว่ายน้ำแล้วเนี่ย อีกหนึ่งไฮไลท์ของพื้นที่ส่วนกลางเลยก็คือ Outdoor Theater และ Counter Bar ริมสระ รวมไปถึงพื้นที่ Outdoor Bar สามารถมานั่งปาร์ตี้รับวิวกรุงเทพ สามร้อยหกสิบ องศาได้อีกด้วยค่ะต่อไปเรามาดูพื้นที่ส่วนกลางชั้นที่ สามสิบแปด ซึ่งเป็นชั้นที่สูงที่สุดกันเลยค่ะ ในชั้นนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยส่วนที่ว้าวหลาย ๆ ส่วนเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ตัวฟิตเนสก่อน สิ่งที่ว้าวมากเลยก็คือตัวเครื่องเล่นค่ะ เพราะเขามีการจัดสรรเครื่องเล่นที่เป็น Active Gym มีการติดตั้งเครื่องเล่น e c a l o s ที่จะใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาเพิ่มความสนุกให้กับการออกกำลังกายมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมี Active Studio ที่จะเป็นห้องออกกำลังกายโยคะ Body Combat หรือคลาสต่างๆ ซึ่งสามารถชมวิดีโอการสอนสดจากทาง WeFitness ได้ค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่ติดชอบมากเลยในโซนออกกำลังกายก็คือ Virtual Exercise Room ค่ะ เป็นเครื่องออกกำลังกายประเภทการปั่นจักรยาน ที่สามารถจองเข้าคลาสได้กับทาง WeFitness ออกกำลังกายไปพร้อมๆกับเทรนเนอร์ได้ค่ะ ความว้าวในพื้นที่ส่วนกลางในชั้น สามสิบแปด นี้ยกให้พื้นที่ส่วนนี้เลยค่ะ โซน Co-living Area พร้อมพื้นที่นั่งพักผ่อนมุมสูงที่สามารถรับวิวได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มีห้องประชุมที่เป็นส่วนตัวรองรับได้ หกถึงแปด ท่าน มี Co-playing Space พร้อมโต๊ะพูลและส่วนสุดท้าย The Bar and Lounge มีพื้นที่นั่งชิลได้หลายมุม ชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ได้ หรือใครชอบหวาดเสียวหน่อย ในบริเวณเดียวกันนี้มีพื้นกระจกใสทรงโค้ง ให้ได้มาถ่ายรูปลง ไอ จี เท่ๆ วัดความกล้ากันค่ะ และภาพรวมโครงการก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราไปดูห้องตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาล่ะทุกคนมาถึงห้องตัวอย่างกันห้องตัวอย่างในโครงการ XT เอกมัยเนี่ยวันนี้ Condonewb เอามาให้ทุกท่านได้ดูทั้งหมด หนึ่ง แบบด้วยกันแต่ว่าแบ่งเป็น สอง ห้องเนาะหนึ่งแบบที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นห้องแบบ one bedroom ขนาด สามสิบ ตารางเมตรทุกคน แต่ว่าด้วยความที่ทั้งโครงการเนี่ยเขาขายห้องเป็นแบบ fully furnished ก็คือแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ครบพร้อมเข้าอยู่เลย ห้องแรกที่เราพาไปดูเนี่ยก็จะเป็นห้องที่เขาแต่งเพื่อทำเป็นโชว์รูมเนาะแต่ว่าอีกห้องนึงเนี่ยเราจะพาไปดูว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เขาแถมไอตัว fully furnished เนี่ยมันมีอะไรบ้างก็จะแบ่งออกเป็น สอง ห้องด้วยกันทุกคนอ่ะมาเริ่มกัน ห้องทุกห้องในโครงการ XT เอกมัยทุกคนจะมีตัว Digital Door Lock แถมให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนห้อง type นี้เนี่ยพอเราเข้ามาถึงด้านในปุ๊บทุกคนก็จะเจอกับส่วนของครัวก่อน ซึ่งส่วนของครัวอย่างที่บอกว่าห้องเขาเป็น fully furnished เนอะฉะนั้นเนี่ยชุดครัวเนี่ยเขาก็จะแถมให้สีทุกคนในเรื่องของสีคือตามนี้เลย ห้องตัวอย่างกับตัวส่วนกลางเนี่ยถามว่าตัวส่วนกลางแต่งสวยแค่ไหน ห้องตัวอย่างก็แต่งสวยเบอร์นั้นเลยทุกคน ส่วนตัวอุปกรณ์ในครัวที่แถมให้เนี่ยก็จะมี อ่างล้างจาน เตาไฟฟ้าสองหัว แล้วก็เครื่องดูดควันทั้งหมดเป็นของเมกและฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเอาไว้วางตู้เย็น ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ทุกคนมันไม่ได้ fix นะฉะนั้นในตู้เย็นเนี่ยเราสามารถใส่ขนาดจะใหญ่กว่านี้จะสูงกว่านี้ก็ยังสามารถทำได้อยู่ แต่ว่าในห้องตัวอย่างเนี่ยเขาใส่มาเป็นตู้เย็นแบบ สอง ประตู ก็ถือว่าพอดีกับขนาดค่อนข้างโอเคเลย คือเอาบอกตามตรงก่อนว่าครัวในห้อง type นี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นครัวปิด แต่ถามว่าถ้าเกิดเราอยากจะกั้นผนังห้องเพื่อปิดตรงนี้เนี่ยมันทำได้ไหม ตัวเคาน์เตอร์ครัวกับตัวประตูห้องเนี่ยมันมี gap ประมาณหนึ่งฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยสามารถทำเป็นตัวผนังกระจกกั้นปิด และเป็นประตูบานเลื่อนก็ยังได้ ทีนี้ทุกคนมาดูในส่วนของพื้นที่ทานข้าวและก็ห้องนั่งเล่นกันบ้าง คือในห้องตัวอย่างเนี่ยเขาจัดพื้นที่ทานข้าวกับพื้นที่นั่งเล่นเนี่ยไว้รวมกันเนาะ โต๊ะทานข้าวเนี่ยเขาจัดมาให้เป็นแบบสองที่นั่งแบบนี้ ซึ่งเอาจริงงานออกแบบค่อนข้างสวย ตัวเล่นสีเล่นตัวที่เป็นตกแต่งกำแพงเนี่ยค่อนข้างสวยเลย แล้วก็โต๊ะกินข้าวขนาดสองที่นั่งเนี่ยวางตรงนี้เนี่ยเอาจริงๆมันอาจจะพอดีเกินไปนิดนึง ถ้าเกิดว่าเราย้ายเก้าอี้ตรงนี้เนี่ยมาไว้ฝั่งนี้อาจจะดูลงตัวขึ้นนะ ส่วนต่อไปเป็นส่วนของพื้นที่ทาน ชาทานชาแล้วก็นั่งเล่นดูทีวีเหรอจ๊ะทุกคนบริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับนั่งเล่นแล้วก็ดูทีวีเนาะลืมบอกไปว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องหน้ากว้าง ซึ่งแปลนห้องโดยรวมเนี่ยมันเกือบเกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย ฉะนั้นตัวพื้นที่บริเวณครัวแล้วก็ตัวห้องนั่งเล่นตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างกว้างทุกคน และระยะดูทีวีเอาจริงๆนะอันนี้ทีวีประมาณใช่
พอดีจ้า
สี่สิบห้า นิ้วพอดีเนาะถ้าเกิดขยายเป็น ห้าสิบ หกสิบ นิ้วยังได้อยู่ ตัวโซฟาทุกคนมันจะ fix นิดนึงเนื่องจากมันติดประตูห้องเนาะถ้าเกิดวางโซฟาขนาดสองที่นั่งเนี่ยกำลังดีแล้วแต่ด้วยความที่ผนังบริเวณนี้เนี่ยมันเป็นผนังทึบ
ใช่จ้ะ กำลังดี
ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถวางโซฟาที่เป็นตัว L ได้
ใช
อ่าเพราะว่าตัวประตูของระเบียงห้องเนี่ยเปิดได้สองด้านคือจากด้านนี้ไปทางซ้ายแล้วก็ด้านนี้มาทางขวาก็คือถ้าเกิดวางโซฟาตัว
่ อืม จ้ะ
L ก็เปิดด้านเดียวก็ยังใช้งานได้เหมือนกันเพราะว่าประตูเนี่ยของระเบียงเนี่ยเขาขนาดค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็ความสูงของประตูเนี่ยเท่ากับความสูงของพื้นจรดฝ้าเพดานที่ สองจุดแปด เมตรด้วย ซึ่งพอตัวเพดานห้องมันสูงเนี่ยทุกคนทำให้ประตูระเบียงเนี่ยมันสูงไปด้วย และพอประตูระเบียงสูงเนี่ยเวลาเราใช้งานเวลาเราออกไปยืนด้านนอกเนี่ยมันก็จะได้ความโปร่งโล่งด้วย ซึ่งตัวระเบียงด้านนอกเนี่ยก็สูง สองจุดแปด เมตรเท่ากันห้อง
จ้ะ
type นี้ทุกคนห้อง type one bed ที่เรามารีวิวกันเนี้ยเป็นห้องที่หันคอมเพรสเซอร์แอร์ออกด้านนอก
อืม
แต่ว่าตัวคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยยังจะอยู่ในระเบียงอยู่
จ้ะ
มันจะมีอีก type หนึ่งที่คอมเพรสเซอร์แอร์เขาจะไปซ่อนไว้ด้านบน ซึ่งเราจะไปดูกันหลังจากนี้อ่าทีนี้ตัวนั้นเนี่ยเราจะสามารถปลูกต้นไม้วางเก้าอี้ได้อย่างเต็มที่เลย
โอเคจ้ะ อ่ะ
แต่ว่าตัวแปลนนี้เนี่ยพื้นที่ของระเบียงเนี่ยมันจะหายไปนิดนึง แต่ว่าพื้นที่ที่อยู่ใต้คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยก็สามารถใส่เครื่องซักผ้าได้เช่นเดียวกันอ่ะแล้วก็ลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งตัวแอร์เนี่ยเขาก็แถมให้สองตัวด้วย ซึ่งแอร์ในห้อง type นี้เนี่ยก็คือได้แอร์ในห้องนั่งเล่นและก็ห้องนอนทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันต่อเลย ตัวห้องนอนเนี่ยก็จะอยู่ถัดจากห้องนั่งเล่นเข้ามาด้านในตรงนี้เลย ในส่วนของห้องนอนเนี่ยทุกคนขนาดมันจากขนาดเท่ากับห้องนั่งเล่นเมื่อสักครู่เลยอย่างที่บอกว่าเป็นห้องแบบแปลนสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนอะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแบ่งครึ่งๆเลย ตัวห้องนอนเนี่ยทุกคนในห้องตัวอย่างห้องนี้เนี่ยเขาวางเตียงมาให้เป็นเตียงขนาด ห้า ฟุต ซึ่งถ้าเกิดสังเกตดูเนี่ยด้านข้างเตียงทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ยังเหลือพื้นที่ว่างค่อนข้างมาก ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะวางเตียงเป็นขนาด หก ฟุตก็ได้แต่ว่าให้ระวังเรื่องปลั๊กหัวเตียงด้วย ส่วนตัวหน้าต่างซึ่งเป็นช่องแสงในห้องนอนเนี่ยทุกคนก็เป็นหน้าต่างที่ขนาดใหญ่เกือบเกือบจะเต็มความสูงของผนัง สองจุดแปด เมตรเลย อันนี้ด้วยกะด้วยสายตาเนี่ยหน้าต่างกินพื้นที่ไปประมาณสัก แปด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และก็บริเวณปลายเตียงเนี่ยเขามีการติดตั้งงานระบบสำหรับทีวีแขวนผนังเอาไว้ให้ด้วย ซึ่งอันนี้พิเศษมากเพราะว่าโครงการนี้เนี่ยให้ปลั๊กมาถึง สี่ หัวด้วยกันทุกคน นอกจากทีวีจะติดตั้งได้แล้วเนี่ยเอาจริงๆเครื่องเล่น ดี วี ดี ต่างๆ หรือว่าตัวอินเทอร์เน็ตเราเตอร์หรือว่าตัวที่เป็นกล่องดิจิตอลทีวีก็สามารถติดตั้งในห้องนี้ได้เช่นเดียวกันทุกคน แล้วก็บริเวณข้างเตียง บริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ซึ่งตู้เสื้อผ้าในห้องตัวอย่างทุกคนเขาเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ สาม บาน ขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็บิวมาเต็มความสูง สองจุดแปด เมตรเลย เพื่อเปิดมาเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่ค่อนข้างดีก็คือเก็บของได้ค่อนข้างเยอะ ด้านบนก็ยังสามารถเก็บของได้อีกทุกคน แล้วก็มันเป็น soft close ด้วยค่อนข้างโอเค ส่วนสุดท้ายในห้องนี้ทุกคนไปดูห้องน้ำกัน ตัวห้องน้ำเนี่ยก็จะได้หน้าตามาตรฐานแบบนี้เลยทุกคน ก็จะมีตัวอ่างล้างหน้า มีตัวที่เป็นกระจกพร้อมกับตู้ด้านในแบบนี้ แล้วก็มีตัวสุขภัณฑ์แล้วก็ฉากกั้นอาบน้ำรวมถึง hand shower ด้วย ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดในห้องน้ำเนี่ยก็เป็นยี่ห้อที่เป็นยี่ห้อชั้นนำทั้งหมดเลยด้วย อันนี้หน้าตาจะเหมือนกันทุกยูนิตเลย อ่ะโอเค ทุกคนและห้อง one bedroom ที่ตกแต่งมาสำหรับการทำเป็นโชว์รูมเนี่ยก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูห้อง one bedroom ขนาด สามสิบ ตารางเมตรอีก type หนึ่งที่เขาวางตัวเฟอร์นิเจอร์ที่แถมให้เป็น fully furnished ทุกยูนิตโชว์ไว้ให้ด้วย อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน มาทุกคนมาถึงห้องตัวอย่างห้องที่ สอง เป็นห้องตัวอย่างแบบ one bedroom ขนาด สามสิบ ตารางเมตรเหมือนเดิมเลย แต่สิ่งที่เราจะพาทุกคนมาดูในห้องนี้เนี่ยก็คือว่าห้องนี้เนี่ยเขาจะวางเฟอร์นิเจอร์ชุดที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ fully furnished ให้ดูทั้งหมดเลย คือสิ่งที่ XT เอกมัยให้กับลูกบ้านที่ซื้อเนี่ยก็คือให้ทั้งตัว fully furnished และก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดตามที่เห็นในห้องนี้ทุกอย่างทุกประการเลยทุกคน โดยสิ่งที่จะเหมือนกันกับห้องตัวอย่างห้องเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือชุดครัวทุกคน ชุดครัวจะได้หน้าตาเหมือนกันสีเดียวกัน และก็อุปกรณ์ สาม อย่างไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องดูดควันเตาไฟฟ้า และก็ซิงค์ล้างจานเนี่ยเป็นของเมคแถมให้เหมือนกันทั้งหมดเลย และนอกจากสิ่งเหล่านี้ทุกคนตัวไมโครเวฟทางโครงการก็แถมให้ด้วยอย่างที่บอกว่าลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย อันนี้คือของจริงนะ ส่วนฝั่งตรงข้ามทุกคนก็จะเป็นพื้นที่ในการวางตู้เย็น ซึ่งตู้เย็นตู้นี้ของชาร์ปเนี่ยทางโครงการก็แถมให้เช่นเดียวกัน และก็จะมีชุด built-in ชุดนี้ที่จะแตกต่างจากห้องเมื่อสักครู่เนาะเป็นชุด built-in อเนกประสงค์เป็นเคาน์เตอร์ ซึ่งด้านข้างเนี่ยจะมีที่เก็บของ แล้วก็จะมีตัวชั้นวางรองเท้าที่สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นี่ พอเปิดมาก็จะสามารถวางรองเท้าได้หลายคู่อยู่นะทุกคนน่าจะประมาณสัก หกถึงแปด คู่เลยทีเดียว อันนี้ซึ่งทางโครงการก็แถมให้เช่นเดียวกัน ส่วนต่อไปเป็นส่วนที่เป็นพื้นที่รับประทานอาหารและก็พื้นที่นั่งเล่นนะทุกคน ตัวโต๊ะรับประทานอาหารที่ทางโครงการแถมให้เนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกับในห้องตัวอย่างห้องเมื่อสักครู่เขาจะแถมเป็นโต๊ะยาวให้แบบนี้ ซึ่งเป็นโต๊ะยาวขนาด สอง ที่นั่ง ซึ่งโดยส่วนตัวมองว่าการวางโต๊ะรับประทานอาหารแบบนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ดี เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเป็นที่วางของเมื่อกลับมาจากช้อปปิ้งก็ได้เหมือนกันก่อนที่จะทำกับข้าวเนาะ ส่วนต่อไปตัวโซฟาเนี่ยทางโครงการก็แถมให้เช่นเดียวกันเป็นโซฟาขนาด สอง ที่นั่งหน้าตาแบบนี้เลย นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีตัวโต๊ะที่อยู่บริเวณหน้าโซฟาตัวนี้ก็แถมให้เช่นเดียวกัน และก็โต๊ะวางทีวีตู้วางทีวีเนี่ยก็แถมให้เช่นเดียวกันนะ ส่วนตัวผ้าม่านเนี่ยโครงการก็ติดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีแอร์หนึ่งตัวด้วย ส่วนต่อไปทุกคนส่วนที่ทำให้ห้อง one bedroom type นี้เนี่ยแตกต่างจากห้อง one bedroom ที่เราไปดูมาเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือตัวระเบียง ตัวห้อง type นี้เนี่ยจะอยู่ทางปีกฝั่งทิศเหนือของตึกนะ ซึ่งตัวระเบียงเนี่ยจะเป็นระเบียงที่ขนาดเนี่ยจะไม่ได้เท่ากับในห้อง ในห้องเนี่ยจะสูง สอง องจุดแปด เมตร แต่ว่าตัวระเบียงเนี่ยจะเตี้ยกว่าเนื่องจากว่าเขามีการดันคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยไปไว้ที่ด้านบนเนี่ยที่บอกตอนแรกเนอะว่าห้องนี้เนี่ยเมื่อดันคอมเพรสเซอร์แอร์ไว้ด้านบนปุ๊บตัวระเบียงจะได้พื้นที่เต็ม พอได้พื้นที่เต็มปุ๊บเขาเลยเจาะประตูที่จะทำให้ตัวห้องนอนเนี่ยสามารถออกมาใช้งานระเบียงได้ด้วย ซึ่งระเบียงตรงนี้เนี่ยเมื่อคอมเพรสเซอร์แอร์มันถูกแขวนไว้ด้านบนทุกคนเราสามารถที่จะทำเป็นชั้นปลูกต้นไม้ หรือว่าทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นออกมาพักผ่อนได้ แล้วก็ตึกฝั่งนี้เนี่ยช่วงบ่ายไม่โดนแดดด้วยต่อไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูทางฝั่งของห้องนอนกันบ้างทุกคน ตัวห้องนอนเนี่ยก็จะถูกแยกออกจากพื้นที่ส่วนอื่นๆ โดยประตูกั้นที่เป็นผนังทึบแบบนี้ และตัวห้องนอนเนี่ยก็มีขนาดเท่ากับห้องนั่งเล่นเหมือนกับห้อง type เมื่อสักครู่ที่เราพาไปเลย ตัวห้องนอนเนี่ยสิ่งที่เขาแถมให้คือม่าน ม่านจะแถมให้เป็นม่านทึบแบบนี้เหมือนกับในห้องนั่งเล่นทุกคน แล้วก็ตัวเตียงจะแถมให้เป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตที่หน้าตาแบบนี้เลยมาพร้อมฟูกคือมาถึงปุ๊บเรานอนได้เลย และนอกจากนี้ทุกคนตัวโต๊ะข้างเตียงทั้งสองข้างของเตียงเนี่ยทางโครงการก็แถมให้เช่นเดียวกัน ตัวงานระบบตรงปลายเตียงมีเหมือนกับห้องเมื่อสักครู่เลย ส่วนต่อไปทุกคนตู้เสื้อผ้าห้องเมื่อสักครู่ที่เป็นห้องตัวอย่างเนี่ยเขา built-in ตู้เสื้อผ้ามาเนาะแต่ว่าตู้เสื้อผ้าในห้องนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่ทางโครงการเนี่ยเขาแถมให้กับลูกบ้านทุกยูนิตจริงๆเลย ตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ สาม บาน แบบนี้ขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วก็ฟังก์ชันที่การเก็บของด้านในเนี่ยค่อนข้างอเนกประสงค์ทีเดียวสามารถเก็บเสื้อผ้าสำหรับ สอง คนได้แบบจัดเต็มมากๆ แล้วก็ไม่มีทางที่ว่าเสื้อผ้าจะล้นออกมาข้างนอกแน่นอนอ๋อเดี๋ยวก่อนลืมบอกทุกคนตัวฐานเตียงเนี่ยด้านล่างเนี่ยเขามีเป็นลิ้นชักให้ด้วยมี สอง ลิ้นชักเลย สามารถใช้เก็บของได้เช่นเดียวกันอ่ะถือว่าแถมฐานเตียงที่ค่อนข้างอเนกประสงค์มาให้ด้วยเลยเหมือนกันนะเป็นแบบ soft close ด้วย ส่วนสุดท้ายตัวห้องน้ำทุกคนตัวห้องน้ำเนี่ยที่บอกว่ามันเป็น standard ของทั้งโครงการเนาะฉะนั้นหน้าตาเนี่ยก็จะเหมือนกับในห้อง type เมื่อกี้เลยไม่ว่าจะเป็นตัวสุขภัณฑ์ที่แถมให้ หรือว่าตัวฉากกั้นอาบน้ำแล้วก็ตัว hand shower ที่แถมให้ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยทางโครงการก็มีการติดตั้งให้ด้วยเช่นเดียวกันอ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับห้องที่ขายเป็นแบบ fully furnished ของโครงการ XT เอกมัยทุกคนอ่ะเดี๋ยวก่อนจะปิดรายการเราไปพูดสรุปถึงตัวโครงการกันสักเล็กน้อยดีกว่าจ้า อ่ะมาทุกคนสรุปกันโดยส่วนตัวนะเราว่าสิ่งที่เป็นจุดแข็งของตัว XT เอกมัยเนี่ยก็คือตัวแบรนด์เขานั่นแหละตัว
อืม จ้ะ
XT อย่างที่บอกไปตอนต้นรายการนะว่าเขาชูจุดเด่นในเรื่องของความเป็นไลฟ์สไตล์คอนโดมิเนียมซึ่งทำเลเอกมัยเนี่ยก็เป็นแหล่งไลฟ์สไตล์ที่เหมาะกับการเอาแบรนด์ XT มาตั้งมากๆ แต่ว่า XT ตัวอื่นๆอย่างเช่นตัว XT พญาไทหรือว่า XT ห้วยขวางเนี่ยก็เป็นไลฟ์สไตล์เหมือนกันนะ และอีกอย่างหนึ่งที่มองว่าโดดเด่นมากคือการขายห้องแบบ fully furnished ซึ่งคำว่า
ใช่จ้ะ
fully furnished ของเขาเนี่ยเขาแถมตั้งแต่ตัวเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดแถมไปยันเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยคำว่าลากกระเป๋าพร้อมอยู่เนี่ยคือใช้ได้จริงที่นี่เลยทุกคนณวันที่เรามาทำรีวิวเนี่ยคือวันที่
ใช่
สิบเก้า พย หกสาม เนาะ
จ้ะ
ราคาขายที่หน้าตึกเนี่ยแบนเนอร์หน้าตึกเนี่ยเขียนว่า สี่จุดห้าเก้า ล้าน ซึ่ง สี่จุดห้าเก้า ล้านในทำเลเอกมัยกลางซอยที่อยู่กลางแหล่งไลฟ์สไตล์เนี่ยโดยส่วนตัวมองว่าอ่ะเป็นราคาที่ค่อนข้างสมเหตุสมผล และเป็นราคาที่แถม fully furnished ไว้ให้เราด้วยถือเป็นราคาที่ค่อนข้างดีพื้นที่ส่วนกลางสวยคอนโดโครงการเนี่ยไม่ได้ยูนิตเยอะมากแสนสิริใน
ราคาดี
B Plus Property เข้ามาบริหารเป็นนิติบุคคลก็ถือว่าไว้ใจได้เช่นเดียวกัน และด้านล่างเนี่ยก็ยังมีร้านสะดวกซื้อก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ทางโครงการเนี่ยเอามาลงให้กับลูกบ้านด้วย นอกจากนี้เนี่ยความพิเศษอีกอย่างหนึ่งสำหรับลูกบ้าน XT นะตินา ไม่ว่าเธอจะอยู่ใน XT โครงการไหนทำเลไหนก็ตามเนี่ยเขาสามารถที่จะ
ไง อ่า
sharing ตัว space ด้านล่างที่อย่างที่บอกใช่ส่วนกลางด้านล่างตรงบริเวณล็อบบี้แล้วก็ตัว
ส่วนกลาง
co-space ต่างๆ ด้านล่างเนี่ยได้เหมือนกัน นอกจากนี้มันจะมี experience ต่างๆ ที่เหมือนกับว่าให้ลูกบ้าน XT ทุกๆโครงการเนี่ยมาอยู่เป็น community กันและก็มาแลกเปลี่ยน
อืม
experience ต่างๆ ที่ทางแสนสิริเนี่ยเขาจัดให้อาจจะเป็นไลฟ์คอนเสิร์ตหรือเป็นกิจกรรมต่างๆเนี่ยลูกบ้าน XT ทุกโครงการก็สามารถที่จะมาแชร์ร่วมกันได้ ตรงนี้ถือว่าเป็นเหมือนกับเป็น community ที่ค่อนข้างดีนะ คือคนที่อยู่คอนโดแบรนด์เดียวกันเนี่ยถึงแม้จะคนทำเลเนี่ยเขาจะมีความชอบอะไรที่คล้ายๆกัน
อืม
ทางแสนสิริเนี่ยเขาก็เลยจับเอาพอยตรงนี้แหละมาสร้างเป็น
อืม
community ขึ้นมาก็ถือว่าค่อนข้างเก๋นะ
โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรีวิว XT เอกมัยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้และอยากติดตามเราในคลิปต่อๆไปว่าเราจะไปที่ไหนกันเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ Condonewb ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ